อย่างที่หลายๆคนเห็นนะคะเก๋เปิดภาพด้วยภาพดรัมเมเยอร์เก๋นะคะสมัยปี 2537 ไปแล้วนะคะวันนี้เก๋จะกลับไปเยี่ยมโรงเรียนเก่าค่ะสตรีวิทยาค่ะครบรอบ 125 ปีจะกลับไปเป็นดรัมเมเยอร์เหมือนเดิมตามเก๋มานะคะ ขึ้นรถมาแล้วนะคะกำลังจะไปโรงเรียนสตรีวิทย์นะคะเผื่อหลายๆคนไม่รู้จักนะคะว่าเก๋เรียนโรงเรียนอะไรเก๋อยู่โรงเรียนสตรีวิทยาค่ะตรงถนนราชดำเนินค่ะอยู่ตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยใครเป็นเด็กสตรีวิทย์ก็จะรู้ว่าเลือดแดงขาวเป็นยังไงนะคะวันนี้เลือดแดงขาวนี่แดงขาวกลับไปเยี่ยมโรงเรียนค่ะจริงๆเราก็เคยไปมาก่อนแล้วเมื่อ5ปีที่แล้วแต่นี้ไม่ได้ไปมานานมากแล้วแล้วก็โอกาสครั้งนี้นี่พิเศษมากๆเพราะว่าครบรอบ125ปีโรงเรียนสตรีวิทยาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ น้องๆน่ารักมากเลยเห็นไหมโรงเรียนเก๋นะ แดงขาวทั้งโรงเรียนเลย เก๋ซื้อโต๊ะมาแล้วนะคะมาลงทะเบียนก่อน นี่นะคะดรัมเมเยอร์ของเก๋แต่ละท่านนี่
สามัคคีรวมใจ แข็งแกร่งเกรียงไกรหาใครเปรียบปานกิริยาสมศักดิ์ดารุณี ยืงกายพาที สมกุลสตรีสีงามวิไล เด่น ในกีฬา ไว้ชื่อลือชา กล้าชิงชัย เรา สามัคคีรวมใจ แข็งแกร่งเกรียงไกรหาใครเปรียบปาน
ตอนที่เราเรียนไม่รู้ว่าตอนนี้ยังเป็นอยู่หรือเปล่า เวลาที่เราจะทำความเคารพคุณครูอะค่ะ โรงเรียนที่เป็นหญิงล้วน แล้วก็อยู่ในเกาะรัตนโกสินทร์บริเวณราช
ขอบคุณมากเลยสตรีวิทยายอดนารีนะคะ ขอบคุณมากเป็นเกียรติกับวงตระกูลมาก ขอบคุณไม้เรียว ขอบคุณแบรนด์ลบกระดาน ขอบคุณคำน้ำตาทุกหยดที่สตรีวิทย์ทำให้เก๋เป็นเก๋วันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณคนถ่ายวันนี้เก๋ได้เพื่อนรักที่สุดเก๋ปิยานีนะคะ
เสร็จแล้วกระเถิบมาทางนี้มายืนรอ
จบมาได้เพราะคนนี้เลย
ต่อไปเป็นรุ่น 90 น่าจะเสียงกรี๊ดดังนะ เพราะใครๆก็รู้จักนะคะ ชลลดา สิริสันต์ค่ะ
นอกจากจะเป็นกระบอกเสียงนะคะ ให้กับหญิงไทยแล้วยังเป็นกระบอกเสียงให้กับน้องหมาน้องแมว เรื่องที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ที่เป็นเพื่อนของมนุษย์เรามากมายจริงๆ
แต่ว่าน้องเก๋ทำอะไรไม่ค่อยเหมาะสมหนึ่งเรื่องนะคะ
อะไรคะอะไรคะ
วันหลังไม่ต้องใส่ส้นสูงมาหรอกแค่นี้ก็สูงมากพอแล้วล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อีกหนึ่งความภูมิใจของเก๋นะคะ รางวัลยอดนารีสตรีวิทยา และนี่แหละค่ะบรรยากาศงานทั้งหมดของโรงเรียนเก๋นะคะสตรีวิทยา 125 นะคะหรือ125 ปีเอง ขอบคุณมากสำหรับการติดตามเนี่ยถ่ายเกี่ยวกับความทรงจำครั้งในชีวิตนะคะ เก๋ได้รับการชื่นชูแล้วก็เชิดชูจากโรงเรียนของที่เก๋รักมากๆ ขอบคุณสตรีวิทยามากๆ ขอบคุณเลือดแดงขาวทุกคนมากๆเลย ขอบคุณทำให้เก๋มีวันนี้นะคะ เก๋เป็นเก๋ทุกวันนี้เพราะโรงเรียนเป็นบ้านหลังที่สองของเก๋ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามมากๆ กดไลค์กดแชร์ subscribe เก๋ด้วยนะคะ กับ Chollada Channel ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่า subscribe นะคะ กับเก๋อาแกที่ Chollada Channel นะคะ